รอบนี้ลองแปลจีนเป็นไทย โดยคำศัพท์ที่บอกว่านี่คือรูปถ่ายฉันตอนเป็นเด็กขออภัยนะคะ ดันกดเป็นสระอุคำว่ารูปไม่ใช่สระอูนะคะ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะคะ คนจับผิดมีเยอะนะคะเนาะต้องบอกอย่างนี้มีเยอะนะคะ บางทีจับผิดจนบางทีหมดกำลังอกกำลังใจในการออกมาสอนค่ะ ต้องพูดอย่างนี้นะคะ <laughs> โอเคนะ นี่คือรูปถ่ายตอนฉันเป็นเด็กค่ะ ภาษาจีนคำที่หนึ่งค่ะ我新买了一个照相机。我新买了一个照相机。我แปลว่าฉัน 新แปลว่าใหม่ 买แปลว่าซื้อ了แปลว่าแล้ว我新买了ฉันซื้ออะไรใหม่สักอย่างนี่แหละ一个ที่แปลว่าหนึ่งอัน照相机คำนี้คือคำนามที่แปลว่ากล้องถ่ายรูปค่ะ我新买了一个照相机อ่านง่ายใช่ไหมล่ะ มีคำไทยติดมาด้วยนะ ในหนังสือ 1,000 คำศัพท์เอาตัวรอดในแดนมังกร มีคำไทยติดให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าอ่านไม่ได้ ข้อที่ 2 ค่ะ ประโยคนี้ค่ะ ออกเสียงแบบนี้ค่ะ这是我小时候的照片。这是我小时候的照片。这是นี่คือ我ฉัน小时候เวลาตอนเด็ก小แปลว่าเล็กๆไง时候แปลว่าเวลาไง เวลาตอนเด็กๆอ่ะ เวลาตอนเล็กๆอ่ะ的แปลว่าของ照片คำนี้แปลว่า รูปภาพ ประโยคนี้ค่ะ นี่คือภาพถ่ายของฉันตอนเด็กหนึ่ง我啊我新买了一个照相机。我新买了一个照相机ข้อที่สองค่ะ这是我小时候的照片รู้คำตอบไหม รู้แล้วตอบใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะนะคะ หากเพื่อนๆสนใจตรงนี้นะคะ บอกเลยนะคะ เน่เน่บอกเลยตรงนี้อ่ะ เพื่อนๆสนใจนะคะ 1,000 ประโยคเอาตัวรอดในแดนมังกร ราคาเต็มอยู่ที่ 3,999 บาท เป็นราคาอีบุ๊กอยู่ในที่ราคา 999 บาท ไปฝึกเปิดฟังกัน ไม่ได้แค่เปิดอ่านให้ฟังแต่เป็นการสอนว่าเอ้ยถ้าเราจะใช้ประโยคแค่ประโยคเดียวเนี่ย หากคุณอยากจะปรับเปลี่ยนเนี่ย ปรับเปลี่ยนยังไง เราชื่อไม่ได้สักแค่สอนและอยากให้ผู้เรียนมาฟังอย่างเดียว แล้วแค่มาเรียนอย่างเดียว เราชื่อมี mission ของเราชื่อคืออยากให้ผู้เรียน ใครเจอฉันต้องได้ภาษาจีน ใครเจอเหล่าซือบุ๋มเรียนภาษาจีนสนุกเรียนที่ไหนคะ เรียนกับเหล่าซือบุ๋มเรียนภาษาจีนได้ความรู้ที่ไหนคะ เรียนภาษาจีนใช้ได้จริง เรียนภาษาจีนแล้วกล้าพูดจริง ๆ เรียนภาษาจีนแล้วทำให้ฉันมั่นใจ มันไม่มีใคร train นะ เรียนจีนแล้วทำให้ฉันมั่นใจ เพราะว่าทุกคอร์สเรียนของเราชื่อนะ ถ้าเป็นคอร์สหนังสือเสียงนี่ไม่นับนะ หนังสือเสียงนี่ไม่นับ ถ้าเป็นคอร์สเรียนออนไลน์จับมือทำไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ จับมือทำไม่มาเรียนเคาะประตู เคาะประตูที่ไหน เคาะประตูในไลน์ใครที่เป็นลูกศิษย์ของเราชื่อเราจะอยู่ในกลุ่ม private เราจะมีกลุ่มลับกลุ่มพิเศษ คนที่เป็นลูกศิษย์ของเราชื่อบุ๋มเท่านั้น จะอยู่ในกลุ่มนั้น จะไปเจอเคาะประตูหน้าบ้านกันทุกวันจันทร์เลย ใครเป็นแบบนั้นบ้างรายงานตัวพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่า โอ้ใช่ เราชื่อมาเคาะประตูทุกวันเลยวันจันทร์ประมาณ 8-9 โมงเดี๋ยวมาละ สวัสดีวันจันทร์ใครได้ทำการบ้านแล้วรายงานตัวมาได้เลยค่ะ อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็เปิดเผยตัวออกมาว่ามาเรียนกับเราชื่อบุ๋มนะ หรือหากคุณไม่เปิดเผยตัวมามันก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือใครอยากเอ๊ะเรียนจริงหรือเปล่า สนุกจริงหรือเปล่า มาดูรีวิวหน้าเพจได้เลยค่ะนะคะ โอเคค่ะ ชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ แบ่งต่อออกไป สนุกสนานอย่าลืมแท็กเพื่อนมาเรียนด้วยกัน แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ดิฉันเหล่าชื่อบุ๋มหรือจะเรียกว่ากุบุ๋มศิริรัตน์ลินนาสืบค่ะ บ๊ายบายเจ้า 再见 บ๊ายบาย。